สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ เนี่ยเราจะไปปฏิบัติงานแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ก็ปีใหม่แล้วครับ เดือนมกราแล้วครับเพื่อนๆเราก็เข้ามา สวนยางพาราที่อำเภอเวียงสานะครับ หน้าแล้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูแห้งดูต้นหญ้าก็แห้งหมดแล้วครับ เราจะมาตัดหญ้าที่แห้งๆนะครับ กลัวไฟมันจะเข้า สวนยางเรานะครับเพื่อนๆถ้าเข้าสวนยางเนี่ยเรา ไฟไหม้เนี่ยเราแย่มากเลยนะครับ เราต้องขาดทุนเลยนะเพื่อนๆ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยพวกเราเกิดมาอายุยืนนะครับเพื่อนๆเราได้ใช้ เครื่องเสียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่เราเบาเสียงเพลงแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับมันไม่มี อ่าสมัยก่อนจะเป็นพวกทานินนะมีเราจะฟังวิทยุอย่างเดียวนะครับ ฟังข่าว ฟังเพลงในวิทยุเขาบังคับให้เราฟังนะครับ แต่สมัยนี้เขาไม่ต้อง ไม่บังคับให้เราฟังแล้วครับไอ้เจ้าเครื่องนี้ก็ซื้อมาประมาณสัก ซื้อใน Lazada นะครับ ประมาณสัก ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทก็คือหกร้อยแหละครับเนี่ย ก็เสียงมันก็ดีนะครับเพื่อนๆมี มีบลูทูธด้วยนะเพื่อนๆพกพาง่ายในเนี่ยเขาผลิตมาก็ เขาทำมาเป็นกล่องแบบนี้มันเป็นพลาสติกแบบนี้มันทนน้ำนะเพื่อนๆนี่สุดยอดแล้วครับเพื่อนๆไอ้แบตเตอรี่มันก็ไม่มีนะมันเป็นชาร์จกับค่ายมือถือนะครับเพื่อน ถ้าแบตเตอรี่มันข้างในมันเสียเราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้นะครับ แต่ส่วนส่วนใหญ่ตัวเจ้าตัวนี้ก็ถามทนไหมมันก็ ความทนของเขาเต็มที่ก็ประมาณสักสามสี่ปีนี่ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมว่านะแต่แบตเตอรี่นี่ก็ประมาณสักสองปีก็เปลี่ยนได้แบตเตอรี่ด้านในนะเปลี่ยนได้ อ่าเพื่อนๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ <laughs> เราเกิดมาทันสมัยนะเพื่อน <laughs> สมัยก่อนก็เป็นถ่านนี่นะครับถ่านไฟฉายนะโอ้โหถ่านไฟฉายนะ แพงนะก้อนแพงนะ ประมาณไอ้ตัวเล็กๆประมาณ สามก้อนได้นะเพื่อนๆ แบตเตอรี่นะ อันนี้สบายมากเลยเพื่อนๆชาร์จแบบมือถือเลยนะเพื่อนๆ อ่าเรา จะไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาครับ เราก็ จะปฏิบัติงานกันแล้วครับเพื่อนๆ ยังเปิดเพลงไม่ได้ <laughs> เบาเสียงเพลงไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ลองเครื่องกันนะเพื่อนๆวอร์มเครื่องกันนะ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆถ้าเราวอร์มเครื่องก็อย่าไปใกล้ใบมีดนะครับเพื่อนๆระมัดระวังนะ ใบมีดมันจะตัดเอานะครับเพื่อนๆเราอยู่ในป่าคนเดียวนะครับ เรื่อง เรื่องความปลอดภัยก็ต้อง safety ให้เยอะๆนะครับ เราอยู่ในป่านะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเราเป็นอะไรไปเราใครช่วยเราไม่ได้นะเพื่อนๆระมัดระวังเลยนะครับเพื่อนๆเราอยู่ในป่าใช้กับของมีคมเนี่ยครับ เราต้องมี ความรับผิดชอบเรามีสติปัญญา เพื่อความ ปลอดภัยนะครับ ทุกอย่างนะครับ อยู่คนเดียวในป่านะครับ เราต้องไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าเราเป็นก็อยู่คนเดียวนะครับ เอาคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ